ส่วนตัวของแฟน แฟนชอบ แฟนรู้สึกว่าดี ประทับใจ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกมในช่อง SG Channel อีกแล้วนะคะ กลับมากับมุมเดิมๆนะคะ วันนี้เกมก็แบบเพิ่มเติมเสริมแต่งใหม่กับมีไฟมองไฟใหม่ มีไฟโรเซ่ด้วยเธอ ไปดูย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะว่าเป็นกลุ่มเปิดกล่องข้ามปี เป็นคลิปแรกของปีเลย อันนี้มา แต่คลิปเนี้ยจะเริ่มแล้วล่ะ เป็นการรีวิวผลิตภัณฑ์เนาะ แต่หลายคนก็คงเห็นหน้าปกคลิปแล้วแหละว่ามันคืออะไรเนาะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะมาพูดเกริ่นก่อนนะคำเคลมของเขาเป็นยังไง ส่วนผสมเขามีอะไรบ้าง แล้วความรู้สึกส่วนตัวของเกมเป็นยังไง ให้ความรู้สึก ชอบหรือไม่ชอบยังไง ก็ในเกมจะมาพูดให้ฟังนะ เป็นข้อๆไป อย่างแรกเลยไปดูตัว Product กันก่อนนะ ตัวนี้เป็นตัวโลชั่นนะ แต่เป็นโลชั่นที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นแอมพูโลชั่นนะคะ ซึ่งแบบแอมพูหลายคนก็จะได้ยินแต่ว่าแอมพูแค่ผิวหน้า แต่นี่คือเป็น เจ้าแรกแบรนด์แรกเลยที่แบบว่าเป็นแอมพูโลชั่นนะคะ โอเค ใต้แดนเห็นไหม อ่ะ ไฟ ring light มันก็จะแบบ ไอ้นี่หน่อย อ่ะ VASELINE นะคะ ชื่อเต็มๆของเขาคือ VASELINE PRO DERMA AHA Soothing Body Serum ไอ้ Body Lotion สมาร์ทเจ้าข้าเจ้ายังเมาเหล้าขาวอยู่เจ้า เออ เอาใหม่ VASELINE PRO DERMA AHA Smoothing Body Lotion นะคะ โอเค เหมาะสำหรับใครบ้างเขาเขียนว่าสำหรับผิวหยาบกร้านไม่เรียบเนียน มีค่า เอ เอช เอ อยู่ที่ ห้าจุดห้า AHA Essence นะคะ แล้วก็มี คารามายแล้วก็ไนอาซินามายนะคะ ที่อ่านออกก็ อ่า แล้วก็มีนี่เขียนไว้ว่า ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ เพราะเขามีกรด เอ เอช เอ เนาะอืม แล้วก็ให้ผิวดูใสเรียบเนียน ดูละเอียดขึ้นนะคะ อันนี้คำเคลมของขวดเขานะคะ เดี๋ยวเกณฑ์จะมาอ่าน ละเอียดละเอียดของเว็บเขาเลยดีกว่าเนาะ อุ๊ย ว่าแล้วก็แบบ อวดสีเล็บซะหน่อยนี่ เทรนด์สีปีนี้คือสีของ Very Peri ใช่ไหม เป็นเทรนด์เทรนด์แพนโทนของสีม่วง อาจจะเป็นม่วงแกม แกมน้ำเงินปะ ประมาณนี้ แต่เราไม่มีสีใกล้เคียงเราก็ไปทำเล็บมา ก็เอาแค่แบบ เออ ได้ประมาณนี้ก็รู้สึกว่าเป็นแบบอะไรที่พอใจแล้วล่ะ แต่นอกประเด็นไปไกล โอเค เรามาดูคำเคลมของเขากัน เดี๋ยวเกมขออนุญาตอ่าน ขอขออนุญาตอ่านให้เพื่อนฟังเลยนะจ๊ะเพื่อน คือ VASELINE Pro Derma เอ เอ Smoothing Body Lotion Body Ampoule ตัวแรกในไทย โลชั่นที่มีส่วนผสมเข้มข้นที่สุดนะคะ แล้วก็ ที่นำเซรั่มแอมพูลหน้ามาใส่ไว้ใน ในขวดเพื่อตอบปัญหาผิว เน้นๆเลยอีว่า นะ เห็นผลเร็วผ่านการทดสอบจากทางคลินิกแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค เขาบอกว่า ผลัดเซลล์ผิวให้ดูละเอียด เนียนใน ห้า วันด้วย อ่า ห้าจุดห้า AHA Essence นะคะ ผิวดูเรียบเนียนขึ้น อ่า ปัญหาขนคุดดีขึ้น ไม่ทำให้ผิว อ่า ด้านแห้งกร้านนะคะ บอกเลยนะว่าอันนี้คือเกมไม่ได้ใช้คนเดียว เราไม่ ไม่ได้มโนคนเดียว คือ คุณแฟนก็ใช้ด้วย แล้วคุณแฟนก็บอกว่า เออ เตงใช้แล้วมันรู้สึก เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย รู้สึก ประทับใจจริงเลยอีว่า เออ เราก็แบบ เออ เขาก็ว่าเขารู้ อันนี้แทนตัวเองนะว่า แทนตัวเองกับ กับคุณแฟนนะว่า เออ เขาก็ว่าเขารู้สึกว่า เออ ผิวดู ผิวดูมันแบบชุ่มชื่นตลอดทั้งวันอ่ะ อืม คือแต่ความแบบถามว่าผิวมันขาวขึ้นหรือว่าผลัดเซลล์ผิวอะไรอย่างนี้ไหม คืออันนี้คือยังไม่ อ่า ยังสัมผัสไม่ได้นะคะ เออ แต่คือแฟนบอกว่า เออ มันดีอ่ะ แต่นางก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันดีแบบ อ่า มันดีแบบไหน ดีแบบประมาณไหนเนี่ย นางก็บอกไม่ได้ แต่รู้สึกว่ามันดี นางบอกอี เออ ถ้าติดเหนือ ปิดบ้านมาหลายวัน ก็ มันก็จะแบบ มีปลาแรดปลาแรดมาบ้างนี่นะ อืม แล้วก็อินกับหนังเรื่องส้มปล่อยด้วย <laughs> เออ เนาะ ส่วนตัวของแฟน แฟนชอบ แฟนรู้สึกว่าดี ประทับใจ แต่ไม่รู้ว่ามันดียังไง แต่คือนางบอกว่ามันรู้สึกได้ อ่ะ นางบอกว่านางรู้สึกได้ ส่วนเกมนั้นเกมก็รู้สึกได้ จริงๆว่าแบบผิวมันชุ่มชื่นขึ้น แล้วมันล็อกความชุ่มชื่นไว้ตลอดทั้งวันเลยอ่ะ มันแบบ ชุ่มชื่น มันแบบ จุยซี่ผิวเราแบบ จุยซี่มากแบบ อืม แล้วเราทาทั้งตัวแล้วมันจะรู้สึกได้เลยว่าแบบ มันแบบ จุยซี่อ่ะ อืม บอกไม่ถูกอ่ะเธอ เออ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อืม แต่ส่วนที่เกมไม่ชอบมีอยู่ข้อนึง อืม เกมรู้สึกว่า กลิ่นมันจะเหมือนแบบ ชุกุแร้ผู้ชายอ่ะ ไม่รู้ว่าใครเคยดมหรือเปล่านะ แต่เราเคยได้กลิ่นแบบ อ่องอ่องลอยมาอย่างเงี้ย เออ ฟีลแบบ ลอยมาเอิงเอยอะไรอย่างเงี้ย แต่ เขาก็คงไม่ได้สกัดจากฟีโรโมนผู้ชายมาหรอก แต่คือแบบกลิ่นแบบ เราไม่ชอบอะ แต่พอโลชั่นมันแห้งแล้ว มันก็กลิ่นมันก็หายไป มันก็จบกันนะ โอเค เดี๋ยวเกมมาให้ดูตัว อ่า เนื้อโลชั่นนะว่าเป็นยังไง คือแบบเนื้อมันบางเบามาก เคยเจอไหมสังเกต อ่า โลชั่นหลายๆตัวที่แบบให้ความชุ่มชื่น แต่แลกมาด้วยความเหนอะหนะ แต่นี่คือให้ความชุ่มชื่น แต่ไม่เคยรู้สึกว่าเหนอะหนะอะไรเลยอ่ะ อืม ดูตัวเนื้อเซรั่มนะคะ อ่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นปะ เห็นถึงความว่ามันจะหยด เห็นความไหลของมันปะ เนี่ย เออ คือมันแบบ คือแบบเนื้อบางเบาแล้วแบบซึมง่ายมาก ชอบสีเล็บอะตัดเล็บสั้นด้วยเธอ กลิ่นถ้ามันไอเนี่ยหายแล้วอะแล้วเราฉีดน้ำหอมทับไปเหมือนรู้สึกว่าน้ำหอมมันจะอยู่ทนขึ้นอันนี้คิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ อ่ะคนอื่นก็ลองใครที่เคยได้ลองใช้แล้วอ่ะ ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะว่าเออกลิ่นน้ำหอมมันอยู่ทนไหมแล้วก็ใช้ตัวเนี้ย มันดีอย่างที่ซอกอว่าไหมที่จริงอ่ะเขาจะมีสองสูตรอ่ะมีอีกสูตรหนึ่งแต่ว่าแกไม่ได้ซื้อมาตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นสูตรแบบ เพิ่มความ brightening อ่ะเพิ่มความขาวกระจ่างใสอะไรประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดเป็นสีชมพูก็มีประมาณนี้แหละก็ รีวิวประมาณนี้แหละต้นปีไม่มีอะไรมาก ก็ที่สำคัญก็ ใครที่ชอบคลิปประมาณนี้ก็เก็บฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะกดติดตามกันด้วยอย่าลืมติดตามนะโอเคเนาะวันนี้จัดแสงใหม่เป็นไงบ้างคือจัดโบโบเบเบ้ห้าบาทสิบบาทแล้วก็ feel แบบจัดเองซื้อเองอะไรเองก็มีคลิปเปิด มีคลิปเปิดพัสดุอยู่เปิดกล่อง unbox กล่องสั่งไม่ใช่กล่องสุ่มนะคะ ก็ เป็นคลิปสั่งมาแล้วแหละเออมาเปิดไว้จัดทรงจัดแสงทำให้มันดูแบบ ดูไม่ cheap คลิปเราดูไม่ cheap อะเออก็มีประมาณนี้แหละก็จะกันวันนี้แกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เกมด้วยนะลาไปแล้วกับอ้าว Vaseline Pro Derma ตัวนี้นะคะ เอ เอ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ